สวัสดีครับ พบกับผม LukaaTH เปลี่ยนมาจากลูกาโปไฟเอ็มแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเกมเลื้อนละ ไม่ใช่เปลี่ยนเกมเล่นละ ตอนนี้ผมมาเล่นเกม Heartwood อะไรสักอย่างนี่แหละ มันเป็นเกมแนวคล้ายๆกับที่ผมเคยเล่นไปอะเมื่อนานมาหลายปีก่อนอะ ที่ผมเล่นเกมอะไรนะ TWOM เกม The Magic อะไรสักอย่างที่มันขายแบบ ขายเงินนอกได้อะไรเงี้ยน่ะ ฟาร์มเวล เก็บของตีอาวุธตีบอสอะไรเงี้ยเนี่ย ประมาณนั้นแหละ เป็นเกมคล้ายๆกัน อันนี้เขาก็ ขายของกันอยู่นะ คนนี้เขาขายอะไรไม่รู้ทำอ่านเป็นเซลล์อะไรสักอย่างเนี่ย 200G เงินในเกมนี้เขาเรียกว่าเป็นเงิน G นะ เหมือนจะย่อมาจากโกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากที่ผมซุ่มฟาร์ม เกมไอ้นี่มานะ เกมอะไรสักอย่างนี่แหละ เกมฟาร์มเวลแล้วกันผมจะเรียกมันเกมฟาร์มเวล เกมดูดเวลาชีวิตเฮีย นั่นแหละครับ ภารกิจวันนี้ผมที่ผมจะทำก็คือว่าเราจะไปตีบอสกัน บอสอะไรเหรอ บอสกระดูกครับท่านผู้ชมเนี่ยผมจะขึ้นรูปให้ดู ปิ้งปังปิ้งปังฝั่งไหนสักฝั่งนี่แหละเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเดี๋ยวผมไปหารูปมาใส่ให้นะครับ บอสกระดูก มัน เวล46แต่ตอนนี้ผมเวล50ละ ตอนนี้เวลมันตันอยู่ที่ประมาณ มันก็ไม่ตันหรอกมันก็เรื่อยๆมันประมาณสูงสุดของเซิร์ฟนี่ที่ผมเคยเห็นมาแล้วประมาณ53 53แต่ผมตอนนี้50ตีก็ไม่ไหวไอ้เหี้ยแม่งแรงที่หายเลยสัตว์บอสเหี้ยเนี่ย คือ กูมีโล่กากไงกูอยากได้โล่กระดูกไง จ้ะ แต่ผมมีอะไรสารภาพด้วยก็คือว่า คือผมได้มาแล้วล่ะ ไอ้โล่กระดูกอะแล้วผมก็ขายทิ้งแม่งละ แล้วผมก็เอาเงินจากการขายทิ้งนั่นน่ะ มาซื้อที่อัญเชิญบอสนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้อีกเลยไอ้เหี้ยแม่งกระจอกที่หายเลยสัส ขั้นตอนแรกนะครับเราจะไปกันเลยนะแล้วไม่พุ่มพำตำเพลงแล้วหลังจากนี้แพร่มเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนั่นแหละเราจะมาเปิดตู้ก่อนของเต็มตู้เลย เนี่ยมันต้องใช้เศษเพชรอันนี้นะครับทุกคนเศษอันนี้ ใช้เท่าไหร่เหรอใช้แค่250ครับสุดหรอ ไอ้เหี้ย250อะเพื่อน ไม่เอาแล้วกูไม่ทำแล้วเอาไปหมดนี่แหละ แล้วผมจะ เดินไปถ้าใครอยากทำตามผมนะครับไปตามผมได้เลย ผมจะพาไปเอ้ยอันนี้มันกิวเดียวผมเนี่ย นั่นแหละ แต่ผมจะมาตีให้ดูแค่รอบเดียวนะครับเพราะว่าผมตีไปหลายรอบแล้ว ที่ผมตีไป100 กว่ารอบแล้วไอ้สัตว์ งอมอ่ะไอ้เหี้ยตีจนงอมอ่ะบอสเหี้ยเนี่ย หมดเงินหมดทองอ่ะไอ้เหี้ย ดูเมื่อวานเงินผมมี 300,000 อยู่เหลือจีอยู่แค่17,000เนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย นี่คือกระดูกโง่โอ้ยไม่ใช่ผมต้องไปแลกก่อนนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนถ้าสมมติว่าใครทุกคนแบบอยาก มีไฟแบบอยากฟาร์มแบบไม่ได้หลับได้นอนกันก็เชิญครับเกมนี้ไอ้เหี้ย เอามาแลกตรงนี้ก่อนนะครับแลกเศษเพชรตรงนี้ก่อน เอาเหี้ยกดเอานี่ไง แลกเป็นเพชรเม็ดใหญ่ก่อนนะครับนี่1เม็ด แล้วผมจะพาไปที่อัญเชิญบอสนะครับ จริงๆที่อัญเชิญบอสมีในนี้แหละแต่ว่าไป หาแลกที่อัญเชิญบอสก่อน อันนี้ก็กิวผมเนี่ยแม่งอยู่ทุกที่เลยว่ะกิวผมอะ เนี่ย <coughs> โล่กระดูกราคาที่ผมขายไปเมื่อวานผมขายไป150 บาท ข้างนอกนะ150 บาท จีประเทศนี้150 บาทก็ประมาณ 150,000นะครับ ใครที่อยากแบบมาฟาร์มเล่นเอาเงินขายนอกเชิญครับไอ้เหี้ยฟาร์มยากที่หายไอ้สัตว์ <laughs> นี่นะครับนี่คือที่อัญเชิญบอสคือใช้เพชร1อัน แล้วก็ถามกูอีกว่าไอ้เพชรเหี้ยเล็กๆเนี่ย มันหาจากไหน เห็นตัวกระดูกเมื่อกี้ไหมล่ะไอ้เหี้ยนั่นแหละตีอันนั้นแหละแล้วมันจะ drop มาครับ โอเคผมแลกมาแล้ว1อันหนึ่งโอเคครับ เราก็จะไปกันเลย อันนี้คือ ด้วงหนอนนะครับนี่ไงเดี๋ยวผมตีให้ดูเนี่ยเห็นไหม drop หรือเปล่า ไม่มีอะไร drop เลย เนี่ยตีไอ้กระดูกนี่แหละครับมันก็จะ drop โอเคมันไม่ drop ให้กูวะเฮีย เออนี่ใช่ไหมมัน drop กระดูกกันปะ รู้แค่ว่ามัน drop ก็พอไอ้เหี้ยมึงมาฟาร์มเถอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมัน drop แล้วเห็นปะ ใช้250อันนะครับ ในการ ไปแลกเพชรเม็ดใหญ่ แล้วก็เอาเพชรเม็ดใหญ่ไปแลกที่อัญเชิญบอส แล้วก็เดินตามผมมาเลยนะครับ ถ้าใครอยาก หัวร้อน หมดเนื้อหมดตัวแบบผมเชิญได้เลยครับ นี่เนี่ยได้อีกแล้วมา ได้อีกแล้ว โอเค ไปกันเลยครับเราก็เดินตามขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โห ดู ถ้าเวลน้อยนี่มาไม่ได้นะครับดู อันนี้ใช้เวล37นะครับก่อนจะตีไอ้ตัวนี้ได้นะ แล้วบอสเวล46อ่ะคุณต้องเวลเท่าไหร่อ่ะไอ้เหี้ย นี่นะครับที่อัญเชิญบล็อกก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็กดไปเลยนะครับก็จะได้แต่ตอนนี้เห็นเลือดผมไหมครับเลือดผมมี597นะครับ ผมต้องใส่ชุดก่อนนะครับ ไม่งั้นตายห่าครับ นี่ใส่ชุดแล้ว เลือดผมเด้งขึ้นมาอยู่เท่าไหร่เนี่ย865อันนี้คือแบบ ชุดเอาไว้แบบสู้รบเลยนะครับ อันนี้คือชุดตกปลาครับ มันมี หลายอย่างครับถ้าใครอยากรู้อยากเดี๋ยวผมมีให้ดูแค่ตัวเดียวนะ ถ้า drop ก็กรี๊ดแหละเฮีย ถ้าไม่ drop ก็ไม่ drop อ่ะไอ้เฮียให้ทำไงอ่ะมันไม่ drop อ่ะ นี่ครับบอสเวล46บอสกระดูกนะครับ สั้นเลยครับเอาไอ้เฮียหายตัวได้ไอ้สัตว์ มันกระโดดนะครับเราต้องหลบนะครับ นี่เราหลบแล้วเราก็ปล่อย skill เลยครับ เรากระทืบรอบที่2แล้วกดฮิวครับ อันนี้ผมอาชีพพระนะครับพระเหี้ยอะไรเวทไอสัตว์ นั่นแหละ ถ้าเป็นพระก็จะตีง่ายนะครับ เวทตะมองครับ แต่ผมอาชีพเวทครับ ดูดิมันกระทืบแรงยิบหายเลยตัวเหี้ยเนี่ยดูแม่งขี้เรื่อยๆเลยสัตว์ โอเคมันหายตัวครับทุกคนไอ้เงี้ยมันคือเวลาฮิวของเราครับเราวิ่งหนีครับ อย่าให้โดนกระดูกมันนะครับไอ้เหี้ยนี่ล็อกขาครับโกงจัด โอเค เลือดฮิวแล้วก็ซัดต่อได้เลยครับ โอเคไหวชิวครับแบบนี้ โอเค ตีเรื่อยๆครับตีเรื่อยๆไม่มีอะไรยากครับ ซัดต่อเรื่อยๆฮิวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยวงแดงนี่อย่าหาไป อันนี้มันนะครับหลบด้วย โอเคใกล้ขีดแล้วครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าจะได้ส้นตีนอะไรบ้างครับ หลังจากที่เกลือมา100 กว่าตัวเหี้ยมาทำควยเลย โอเคครับได้กล่องโง่ๆมาอันหนึ่งนะครับ โอเคไม่ได้โล่บอสครับ <laughs> ไอ้เหี้ย แล้วเราก็จะมาเปิดกล่องโง่ๆ <laughs> ดูได้เหี้ยอะไรบ้างครับ ไอ้เหี้ย โอ้โหได้สร้อยอันนี้นะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมเหรอ ถ้าขายออกก็คุ้มครับไอ้เหี้ย เพราะผมซื้อ ถ้าสมมติว่าเราเอาไอ้จีตรงนี้ไปซื้อนะ เอาจีตรงนี้ไปซื้อไอ้ที่อัญเชิญบอสนะครับประมาณ 3-4 พัน ต่อ1อัน และไอ้สร้อยเนี่ย เขาขายกันอยู่ประมาณ 3,000 ถ้าถามว่าขาย 3,000 แล้วออกไหมเออไม่ออกไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้คือการวาร์ปกลับบ้านนะครับ ถามว่ามันจะออกไหมไม่ออกดูของกูมี4เส้นแล้วไอ้สัตว์ ท้อจัดอะไอสัตว์แล้วดูแม่ง drop อันนี้ให้ผมดีดูดิ เอามาทำไมอะ ไม่เข้าใจเลยยังมี6อันอะทุกคน ดาบนี้ก็แม่งอะไรก็ไม่รู้ ของเต็มตัวไปหมด บอกให้นะครับอันนี้ ชุดเวล50ครับ51ยังใส่ไม่ได้ คลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละถ้าสมมุติว่าใครอยากเสียเงินเสียทองมาตีบอสให้เสียเวลาปวดหัวอะไรประมาณเนี้ย ก็ทำตามผมได้เลย แต่ว่าผมมีคลิปที่ตีบอสแล้วได้โล่ด้วยนะผมได้โล่มา2อันขายทิ้งแม่งนะไม่ได้ใช้ด้วยไอ้สัตว์ งอมตอนนี้ผมยังงอมอยู่เลยเนี่ยเฮีย และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันได้ EXP ด้วยครับเห็นปะ EXP ด้านล่างเนี่ย ถ้าสมมติว่า ถ้าจะอัพไปอีกเวลหนึ่งอะนะมันก็ต้องเต็มอะใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ผมมีอยู่ 312,000นะครับ ค่าบอสตัวหนึ่งก็จะได้ EXP อยู่ 3,000 เมื่อวานผมตีไป100 กว่าตัว ขึ้นมา 300,000 ครับ ชิวจัดไอ้เหี้ย หมดเงินไปก็ 300,000 เหมือนกันครับไม่ใช่เล่นๆเหมือนกัน นั่นแหละ นี่คืออุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมาเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูว่าเมื่อวานผมตีเป็นไงนะครับไปดูเลย เห็นไหมครับว่าผมได้โล่มาตั้ง2อัน นั่นแหละถ้าใครอยากหมดเนื้อหมดตัวแบบผมก็เชิญได้เลยครับ เกมอะไรสักอย่างนี่เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน นะครับ แต่ลิงก์ดาวน์โหลดอะไรผมทำไม่เป็นหรอกไปหาเอาเอง นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ชื่อไว้หน้าปกคลิปด้วย โอเควันนี้ก็คลิปผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันครับไอ้นี่มันเซลล์อะไรเนี่ย 45,000 ดูหน่อยสิ เลิฟอะไรสักอย่างอ๋อซองจดหมายผมรู้ละ อย่าไปหาทำเลย quest กากไอ้เหี้ย ได้หมวกโง่ๆมาอันหนึ่งดีก็ไม่ดีเหี้ยแม่ง45,000แพงครับ อย่าไปซื้อ นะครับ โอเคแค่นี้ครับ วันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน bye bye จาก LukaaTH